สวัสดีครับเมนาเฮด
หาเห็ด
หาเห็ด
<laughs> เจอ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เออ ลูกพี่เราเจอดอกใหญ่มากเลย แต่สุดยอด หอมไหม เออ
โอ้ว้าว che bello.
สวยไหม <laughs> ใหญ่มากเลย อู้ใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ เห็ดฟองน้ำสีเหลืองนะคะ ดูดิ ดอกใหญ่มากเลย หนึ่งดอก สองดอก โอ้ย สะออนดอกเห็ดค่ะทุกคนดูดิ ดูดิ ดอกมันใหญ่มากเลยอะ <laughs> ดูดอกนี้ดิทุกคนดู โอ้ยสวยมากเลย โอ้ยดอกใหญ่เวอร์โอ้ยดูดิทุกคน สวยเนาะ ดูดิ เต็มไม้เต็มมือ สุดยอด ทุกคน มีคนแอบ อยู่ในพงหญ้า อึ๊บโอ้ดอกยิ่งใหญ่เลยอ่ะ เขากำลังอ่อนเลยนะคะ เนี่ย โดนฝนมา เอ เจออีกแล้ว เจออีกแล้วครับ เราเฉพาะหัวนะคะ เห็ดชนิดนี้ เขากินกันเฉพาะตัวนี้นะคะ ขาไม่กินนะคะ มันออกเหนียว แล้วก็ อีกดอกหนึ่ง อืม น่ารักเนาะ ออกเป็นแถวเลย โอ๊ย สะดุดตอ <laughs> สะดุดตอไม้ค่ะ นี่ไง ฮึบ ลูกพี่เราว่าไง แม่ครับ <laughs> ฮิฮิ พี่แม็ก ลูกพี่เราเจอข้างทางเลยนะคะเนี่ย อ่ะ แม็ก ป้าทุกคนดูดิ ดูเป็นกลุ่มเลยอ่ะ นั่นน่ะ เดินหนึ่งเลยค่ะ เมื่อไรจะ passate uno
Nera, guarda.
indietro te.
Non la vedo. Coglile tu. Uh, Madonna.
<laughs> Hai visto?
Qua ce n'è una scura.
Sì. Più basso?
Io Madonna quella là, hai visto che grossa?
Dov'è?
Là dietro.
L'ho visto, l'ho visto. Guarda. สวยๆ อันนี้เอ่อพันธุ์อีกสีหนึ่งนะคะ ขาสั้น อืม ฮะมาเลย อุ๊ย อุ๊ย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 
Troppo veloce. Ce n'è una sotto le ginocchia.
ฮะ โอเค
Ce n'è una là dall'albero dove passa la guarda.
Dov'è? C'è due. แฟนบอกเจอนู่นหมาเดินผ่าน มีสองดอกอึ๊บ เว้ย โอ้ อืม
Tieni, amore.
สเกจ สอนพี่เขา สีสวยจริงๆเลย อึ๊บ อีกสองดอก นี่ สองดอกสองดอกสวยๆ เอ้ย นี่ เจออีกแล้วเจออีก ซีซี่เราวิโซ แฟนเป็นคนเจอนะคะ ดอกสองดอกมันเจอเพิ่มอีกสองดอก มีดอยู่ไหนอะ อีกหนึ่งดอก <laughs> ไหวไหมคะอ้วน อ้วน <laughs> พาสองแสบมาเดินเล่นด้วยนะคะ นี่ อีกดอกนึง โอ้ยดอกนี้โดนแทะ <laughs> โดนอะไรแทะเอ่ย อีกดอกนึงค่ะทุกคน อุ้ยเหนียว นี่ ได้แล้วนะคะ เจออีกแล้วทุกคน นี่ นี่ค่ะ สี แฟนบอก แฟนบอกเจอ ดอกใหญ่ไหม เจ๊
Gigante.
ฮึบ
Non poco
Guarda qua amore. อุ้ย ดอกใหญ่มากทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนักน้ำนะคะ ไหนล่ะ อุ้ย
Va bene,
อุ้ย กันนะคะ นี่ อุ้ย นี่ ตัดไว้แล้วนะคะ เจอกันนะ นี่ เฮ้ย ในตะกร้าหนึ่งเลย โอ้สะออนดอก ดอกเยอะใหญ่ทุกคน ดูดิ ดูดิดอกมันน่ะสะออนเนาะ
Sono là, amore.
เอาไปเกดิท็อปไป
Là.
เฮ้ย เจออีก สองดอก ขายาวๆเลย โอ้โมเลสเตร
Ah sì?
ฮิลิ
Non l'ho mica vista qua. Yeah.
เอามาให้หน่อย พี่เหรอเฮ้ย เอ้ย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 
สวัสดีครับเจอกันใหม่
เออ
Italia uno!